สนามฟุตบอลเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะช่วยให้เกมมีความสมดุล และเป็นธรรมต่อทั้งสองทีมรวมถึงส่งเสริมการเล่นที่ไหลลื่น และเป็นระบบ เหตุผลหลักๆ มีดังนี้ การกระจายพื้นที่ และแท็กติกรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าช่วยให้ทีมสามารถจัดรูปแบบการเล่นได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นการตั้งรับหรือการบุก มาตรฐานและความเป็นธรรมฟีฟ่าและองค์กรฟุตบอลกำหนดมาตรฐานสนามเพื่อให้ทุกเกมมีความยุติธรรมและสม่ำเสมอ ความสะดวกในการเล่นและการตัดสินเส้นเขตสนามที่เป็นเส้นตรงช่วยให้ผู้ตัดสิน และผู้เล่นเข้าใจขอบเขตของเกมได้ง่าย การใช้พื้นที่คุ้มค่าสนามรูปทรงนี้สามารถใช้พื้นที่ได้เต็มประสิทธิภาพ ไม่เสียพื้นที่มากเกินไปเหมือนสนามทรงกลมหรือรูปแบบอื่น ธรรมชาติของเกมฟุตบอลเป็นกีฬาที่เน้นการเล่นแนวยาว จากประตูหนึ่งไปยังอีกประตู รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าจึงเอื้อต่อการเล่นมากกว่าทรงอื่น ถ้าสนามเป็นวงกลมหรือทรงอื่นการเล่นอาจเสียสมดุล และส่งผลต่อแท็กติกของเกม